ฮัลโหลยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Valheim และวันนี้เราจะไปพิชิตบอสตัวที่ 7 กัน และก่อนที่เราจะไปตีบอส เรามาทำความรู้จักกับแอชแลนด์กันหน่อยดีกว่า แอชแลนด์เป็นดินแดนที่อยู่ทางตอนใต้สุดขอบโลกของ Valheim นะครับ การที่เราจะไปที่นี่ได้เราจะต้องตีบอสตัวที่ 6 ก่อน บอสตัวที่ 6 เมื่อเราตีเสร็จแล้วเราก็จะได้เทคโนโลยีมาใหม่ เพื่อที่จะสร้างเรือลำใหญ่เบิ่มๆนะล่องเรือมาที่แอชแลนด์ ความยากของแอชแลนด์ก็เริ่มต้นตั้งแต่ทางเข้าเลยครับ คือเราจะต้องแล่นเรือผ่านโขดหินต่างๆ มากมาย แล้วก็มีงูยักษ์ในน้ำด้วยนะ และเมื่อเราล่องเรือขึ้นฝั่งมาได้นะครับ เราก็จะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากศัตรูทางธรรมชาติรอบๆเรานะ ช่วงวันแรกๆในแอตแลนด์ก็จะลำบากลำบนร้อนรนนิดหน่อยนะครับ แต่เมื่อเราขุดแร่ของแอสแลนด์ได้แล้ว แล้วก็ทำชุดเกราะแบบแอสแลนด์ฟูเกีย ทีนี้ก็จะสามารถต่อสู้ได้อย่างอบอุ่น แล้วก็ไม่กลัวลาวาแล้วครับ แล้ววันนี้ผมก็มาเล่นในมุมมองของสายดาบนะครับ ไม่ได้เล่นสายเวท เพราะว่า ตั้งแต่เล่นมาผมไม่ได้ลองเล่นสายเวทเลย แต่เรามีสายเวทอยู่ในทีม1คนนะ จะให้เขาเล่นสายเวทยาวๆไปเลยแล้วกัน ส่วนผมก็จะไปไล่ตีพวกมอนระยะประชิดนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาสิ่งที่เราต้องสร้างให้ได้นั่นก็คือประตูวาร์ปของแอสแลนด์ คือไอประตูเนี่ยเราสามารถนำแร่เข้าวาร์ปได้นั่นเอง ความสามารถก็มีเท่านี้จริงๆครับ และสิ่งต่อมาที่เราต้องตามหานั่นก็คือ Flametal Ore ครับ Flametal Ore เนี่ยเราสามารถขุดได้แต่มันจะอยู่กลางลาวา ถ้าโชคดีหน่อยก็อยู่ขอบลาวาครับ ซึ่งเราจะใช้ Basalt Bomb ปาลงไปที่ลาวา แล้วก็กระโดดไปเรื่อยๆจนถึงแร่ Flametal นะ ถ้ามากับเพื่อนก็รอขุดพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่าถ้าเริ่มขุดลงไปแล้วเนี่ยแร่มันจะค่อยๆจมลงไปในลาวานะครับ รีบขุดแล้วก็รีบกระโดดขึ้นให้ไวที่สุดก่อนที่เราจะจมหายลงไปในลาวานั่นเอง เมื่อได้แร่ Flametal มาแล้ว สิ่งต่อไปที่จะสร้างนั่นก็คือ Battering Ram มันคือรถเครื่องจักรมหาปลัยที่เอาไว้ใช้ในการเปิดประตูป้อมปราการในแอสแลนด์นะครับ ซึ่งภายในป้อมปราการเนี่ยก็จะมีสิ่งที่เราตามหาอยู่นั่นเอง วิธีการตามหาป้อมปราการไม่ยากเลยครับ สังเกตที่ท้องฟ้าจะมีสปอตไลท์สีเหลือง ตรงนั้นแหละคือตำแหน่งของป้อมปราการ เดินไปเคาะประตูบ้านได้เลย ก่อนจะเข้าไปในป้อมก็เคลียร์ศัตรูรอบๆให้หมดก่อนนะ จากนั้นก็วาง Battering Ram ใส่ฟืนเข้าไป จากนั้นก็เริ่มบรรเลงได้เลย มา เอายัง ไป มาแล้วข้ามาแล้ว สปอนอยู่นี้โอ้โหผีเพียบเลยเว้ย มีชาแมนด้วย เมื่อกำจัดศัตรูด้านในป้อมหมดแล้วนะก็มาระเบิดประตูห้องตรงกลางเลยครับข้างในนี้ก็จะมีแท่นชี้ตำแหน่งจุดเกิดบอสตัวที่ 7 และก็มีชิ้นส่วนของระฆังจำนวนหนึ่งเพื่อที่จะเอามาสร้างระฆังแบบเต็มโดยการที่จะเรียกบอสตัวที่ 7 ออกมา จะต้องใช้ระฆังทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกัน ก่อนที่จะสู้บอสสิ่งที่ควรมีติดตัวไปด้วยนั่นก็คือยาต้านไฟและก็ยาต้านพิษนะครับ2อย่างนี้เอาไปดื่มก่อนที่จะสู้บอสเพื่อลด damage ไฟพิษนะครับ ส่วนยาประเภทอื่นแล้วแต่สะดวกเลยครับจะเอาไปเท่าไหร่ก็เอาไป เรามาพูดถึงบอสกันบ้างดีกว่าบอสตัวนี้เป็นบอสตัวที่ 7 นะครับหรือว่าเจ้า Fader มังกรผีนี่เอง บอสตัวนี้เป็นบอสที่ถึกมากๆครับมันมีเลือดทั้งหมด 25,000 HP สามารถโจมตีได้ทั้งธาตุไฟ ตีระยะประชิดเสกลูกน้องก็ได้แล้วก็เสกหนามจากพื้นเพื่อป้องกันตัวเองได้อีก เวลาที่มันตีทีหนึ่งนี่ก็ไม่ใช่เบาๆนะครับถ้าโจมตีแรงๆและน่ากลัวก็จะเป็นท่าพ่นไฟท่าทิ้งอุกกาบาตตกใส่หัว ท่ามังกรฟาดหาง ท่ากรงเล็บขย่ำเหยื่ออะไรประมาณนี้ครับ ไอที่น่ากลัวสุดก็น่าจะเป็น damage ไฟเนี่ยแหละถ้าโดนแบบจังๆแบบเต็มๆแล้วนะให้เราดื่ม HP ให้เร็วที่สุดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะเลือดหมดตายก่อนเพราะว่า damage ไฟของเจ้ามังกรตัวนี้ แรงโคตรๆเลยครับ เห็นว่าบอสโหดขนาดนี้แต่มันก็มีจุดอ่อนเหมือนกันนะครับโดยจุดอ่อนของมันจะอยู่ตรงกลางหน้าอกที่เป็นบริเวณสีเขียวๆนั่นแหละไปทำ damage ตรงส่วนนั้นก็พอนะครับ เวลาจะวิ่งไปชาร์จทีนี่ก็โดนตีทีเลือดแบบว่า HP หมดเร็วมากกะจังหวะดีๆแล้วกันนะถ้าไปผิดจังหวะนี่ได้ไปเฝ้าโอดินแน่ๆเอาละตอนนี้ก็พร้อมที่จะตีบอสแล้วก็ขอให้ทุกคน enjoy กับการตีบอสนะครับ ไปรับชมกันได้เลย
นั่นสิ บอสอยู่ไหนอะ
บอสจะมาใน 3 2 1เอาบอสไปไหนเอามาแล
เล็งล็อกรอเลยเนี่ย แล้วมาแล้ว
้วมันบินมา เอาไปกินก่อนเลยโอ้โหเข้าแค่60
จริง
damage เอง แทบไม่ค่อยจะเข้าเลย
เขาบอกกินข้าวตอนเที่ยงคืนครับนี่เป็นบอสตัวสุดท้ายของเกมนี้ครับผม
เอา เสกโทรมาเสกโทรมา โอ้ยเอาเรื่องฮะ
ในผลงานเรา22ไป มันมาตรงหน้าต่อตาโอ้โหโดน
ระวังระวังอุกกาบาตครับลองอุกกาบาต เอาละฮะตอนนี้ศึก dogfight นะครับระหว่างโทสองตัวกับมังกร ดูดิว่าใครจะอยู่ใครจะไป
มันไม่สนใจ
เฮ้ยมันสนใจผมทำไมอ่ะมันไม่สู้มังกรนะ เอาว่ะเรามีลูกน้องเพิ่มมาอีก2ตัวฮะตัวนี้เราก็เป็น5-1ครับ5-1ฮะแต่มาสนใจพี่คิว
ตอนนี้บอสเรากำลัง
อุ้ย
โทรครับโทรไว้โทรกันแดด
อุ้ย เราต้องหนีไฟเขียวต้องหนีไฟเขียวก่อนเดี๋ย
วาย
วจะร้อนก่อน
มาผม กลัวนี่ครับโทรตีโทร ส่วนเรายิงจากระยะไกลอย่างเดียว อุ้ยไฟเหลืองมาไฟสีเขียวมาหลบ
อย่ายิงโดนโทก็พอ ไฟไม่เท่าไหร่พี่แต่อุกกาบาตนี่แรงกว่า
เขาบอกว่าให้เล็ง ตรงแก้มมันครับผม
อุกกาบาตนี่ปัญหากว่า
โอ้โห โอ้โห
แรงมาก โทเราจะซีละ
เขาบอกให้เล็งตรงแก้มครับตรงแก้ม
เราอุ้ย
แค่เล็งให้ตรงก็ยาก
พ่นไฟมันพ่นไฟมันพ่นไฟมาแล้ว
ตรงแก้ม 25เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไฟมา
แรงมาก แรงมาก
กลัวไฟครับกลัวไฟ มันจะมีหนามขึ้นจากไฟ
ไฟแรงไฟแรง หายแล้ว ปั๊มเลือดทันไหมเนี่ย ปั๊มเลือดทันไหมเนี่ย อุ้ย แรงมากแรงมาก
มันแค่ยิงให้โดนก็ยากครับมันต้องโดนแก้มอ่ะ
เลือดขึ้นแทบไม่ทันเลย
ยิงตูดก็ได้ โอ้ยไฟมาเอาแย่แล้ว
อุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ย
อุ้ยโดน
หนีก่อนหนีก่อน
ไฟไหม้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 
ไฟไหม้แรงมากครับ
ใครต้องการบัฟจะหมดยัง
ผมมีปั๊บ
จับตี
ยิงแทบไม่เข้าเลย
มาแล้วเขียวมาแล้วเขียวมาแล้วหลบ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  มันจะมีหนามขึ้นมา นี่มันเพลงล็อกเหรอทุกคน
ไปสู้กับตัวนู้นละ ไปสู้กับตัวนู้นแล้วครับ
โอ้โหแสงไฟแสงเขียว
มันซัมมอนลูกน้องมาเพียบเลย
ระดับเราแล้วครับหนี
นี่ก่อนครับอันนี้ก่อน
สู้ไม่ได้
ไปแล้ว
ไอ้มาแล้วแสงเขียว
ไฟแรงไฟแรงไฟแรง
ไม่ใช่แสงเหนือ
แสงเหนืออยู่ข้างบนครับ อันนี้โดนน่าจะตาย
หลบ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 
แรง ตอนนี้ใครทำ damage วะเนี่ย แรงมากแรงมาก เข้าใกล้ให้ไม่ได้เลย
เขาบอกให้แก้มมัน เอาไปแค่ยิงให้ตรงก็พอครับไม่ต้องถึงขั้นแก้มหรอก เดี๋ยวก่อนนะ
ดุจัด
มาแล้วสีเขียวมาแล้วลงอีกแล้ว
เข้าใกล้ไม่ได้เลย
สวัสดีครับน้องวรพัฒน์ครับผมยินดีต้อนรับ
โอ้โหอันนี้แรง
ดีนะครับ
อันนี้แรงฮะต้องหลบดีๆ มันจะพ่นไฟแต่อย่างเดียวเลยเว้ย ไปสู้กับโทนู่น
กาบาทระวังดาโต
โอ้โห ไม่ให้เข้าใกล้เลยเว้ย จุดจริงๆฮะจุดจริงๆฮะจังหวะนี้ ตีตี อุ้ยหนีไม่ได้
ใครเข้าไปตีนะ
สวยแน่ กูหนีก่อน
เฮ้ย นี่
อ๋อแล้วโทรตีกูทำไมวะเนี่ย อือหือ อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแย่แล้ว stamina หมด
เข้าใกล้ ฟันฟันฟัน อุ้ยได้จังหวะ
stamina หมด
ต้องรีบฟัน
stamina หมด
อุ้ยอุ้ย กินยาก่อน เลือดลดเร็วมากเลือดลดเร็วมาก
ปุ้ง
เข้าใกล้ไม่ได้เลยครับ
ไม่รู้ครับหนีไปก่อน โดนใครไม่รู้ไม่รู้โดนมอนเขา ไม่รู้มอนเราหรือมอนเขาหนีไปก่อน
โอ้ย ดุจัด
โอ้ยตัวนี้ก็มาจังเลยมา เขาบอกตรงครับสู้ประจันหน้าไม่ได้
ว้าวว้าว
แม้เป็นแค่ลูกกระจอกก็ตาม
หนีก่อน
โอ้โห หมามาหมาหนึ่งดาวหมาหนึ่งดาวมา
พ่นไฟอีกแล้วพ่นไฟอีกแล้วหนีก่อน
บล็อกโอ้โหหงายเงือบเลยเรา ดาบ
200 damage อย่านะ
เข้าไปเขาตีกันเองดีกว่าพาเข้าไปหาเฮ้ย ไฟลุกไฟลุกไฟลุกไอ้นี่ก็ตามจังเลย
โอ้ยไฟลุกไฟลุกไฟลุก เลือดไม่ขึ้น เลือดไม่ขึ้นแล้วตายแน่
อุ้ยแต่มีหน้าหมดวิ่งไม่ได้
อุ้ยหนึ่งดาวด้วย
ใช่ครับหนึ่งดาว
ตีให้ตีให้ ว้าว
ระวังนะครับพุ่งพ้นนั่นนะ เฮ้ยไฟไหม้ครับโอ้โห
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
ทำไม่ได้ ติดไฟครับโอ้โห สงสัยต้องพกถังดับเพลิงที่น้องบอก เป็นก้อนหินเป็นแบบน้ำแหลมขึ้นมาทั้งนั้น
โอ้โหโทรเอาวะโทรตีเข้าไปตีเข้าไป อือหืออือหือ
อุตตะมาอย่างเงี้ยยังมาอะไรเลย
แป๊บเดียวเหนื่อยแล้วอะ วาย เลือดขึ้นแล้วเลือดขึ้นแล้ว มา ใครจะหักหมัดจะมวยก็มา
เดี๋ยวไม่มีส่วนร่วม
รีบตายเร็วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
ผิดทางไปทางนี้ไฟลุกไฟลุกไฟลุก
มันจะตายแล้วโอ้โหเอฟเฟกต์หนักมากเอฟเฟกต์หนักมาก
ไฟลุกไฟลุก
เอฟเฟกต์หนักมากครับ ไปแล้วครับ เลือดจะหมดเลือดจะหมด <laughs> เข้าไปแป๊บเดียวเลือดหมดเลย มันจะตายแล้วเราต้องลุมตีมัน
โอ้โหอุกกาบาตอุกกาบาตมา ไอ้ตัวนี้แรงไอ้ตัวนี้แรง ครับ บนแมสจะเหลืออีกกี่นาที ใครจะเอาบัฟบ้าง
มาเลยครับเข้ามาลุมประชาทันเลย
มา
ลุมประชาทันเลยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว มันตายแล้วมันตายแล้วเรียบร้อยขอดาบสุดท้ายขอ
เจ็บด้วยเจ็บด้วยเจ็บด้วย
ดาบเถอะดาบสุดท้าย <laughs> เรียบร้อยร่วงไปแล้วฮะบอสมังกร
เอา ไหนก่อน
เอาลูกน้องก่อนลูกน้องเยอะ รอบสองมันง่ายดีจริงๆครับ รอบแรกนี่ตันทุลังมาก และเมื่อเราแขวนหัวของบอส Fader เสร็จแล้ว buff ที่เราสามารถเรียกมาได้ก็จะเป็นการแบกน้ำหนักเพิ่มขึ้น300กิโลกรัมแล้วก็เคลื่อนที่เร็วขึ้น 10% สายนี้เหมาะกับคนที่ฟาร์มแร่มากเลยครับอย่างเช่นแร่ฟาร์มเมทัลที่ต้องใช้น้ำหนักเยอะแล้วก็ต้องเคลื่อนที่ด้วยความรวดเร็วด้วยนะเพื่อหลบหลีกพวกศัตรูอะไรเงี้ยครับ ก่อนใช้กระเป๋าเรามีทั้งหมด450กิโลกรัมนะ และพอเรากดใช้ skill ก็จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาอีก300กิโลกรัมเป็น750กิโลกรัมนั่นเองครับ เรามาลองวิ่งกันหน่อยดีกว่า ตอนนี้ผมถือโล่แล้วก็ดาบขณะวิ่งนะครับปกติเวลาถือโล่และดาบจะทำให้เราวิ่งช้าลงด้วยนะแต่ตอนนี้เราวิ่งได้ปกติเหมือนไม่ได้ถือโล่ถือดาบเลยครับ และตอนที่เก็บอาวุธก็วิ่งเร็วขึ้นด้วยเหมือนกันนะ สำหรับการตีบอสตัวสุดท้ายก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ บ๊ายบายสวัสดีครับ สุดท้ายนี้ผมขอให้มังกร ตุ๋ยตูดคุณ <laughs>